สวัสดีค่ะ พบกับบุ้งกีและช่วง ChicNEwhere ซึ่งวันนี้บุ้งกีจะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศชิมอาหารปักษ์ใต้กันค่ะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าอาหารร้านนี้เนี่ยเขามีรสชาติจัดจ้านถูกใจคนที่ชอบอาหารรสจัดอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนหน้าตาอาหารจะน่าทานขนาดไหนนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างในเลยค่ะ ตอนนี้บุ้งกีก็อยู่ในร้านประตูครัวแล้วนะคะ บรรยากาศภายในร้านดูสบายๆเป็นกันเองมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่นกคะเมื่อกี้ได้ยินมาว่าอาหารปักษ์ใต้ที่ร้านนี้เนี่ยขึ้นชื่อมากเลย อยากให้พี่นกช่วยอธิบายจุดเด่นของทางร้านให้คุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อพอดีว่าทางร้านเนี่ยนะคะเราจะเน้นเรื่องของวัตถุดิบเป็นพิเศษค่ะเช่นอย่างเรื่องของปลาที่เรามาทำแกงเหลืองอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเน้นเรื่องของปลาที่สดนะคะเรื่องเรื่องผักหรือเรื่องอะไรเนี่ยก็เราก็จะเน้นของความสะอาดนะคะแล้วก็วัตถุดิบที่เรามาทำเครื่องแกงอย่างเช่นกะปิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเอ่อเลือกมาเป็นพิเศษเช่นเอ่อกะปิก็จะเป็นกะปิที่เราสั่งมาโดยตรงจากทางใต้เลยอะนะคะที่เอามาตำน้ำพริกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะเราจะเลือกกะปิที่แบบว่า
อืม
อ่าไม่ไม่ค่อยเค็มแล้วก็เป็นกะปิที่ทำจากกุ้งโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อยากให้พี่นกช่วยแนะนำเมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านที่ลูกค้ามาแล้วก็ต้องสั่งกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วอ่าอาหารปักษ์ใต้ก็มีหลายเมนูนะคะแต่ว่าลูกค้าที่มาถึงเราจะต้องสั่งเลยก็คือแกงเหลืองค่ะอีกเมนูหนึ่งที่ขึ้นชื่อของทางร้านก็คือผัดสตอนะคะเอ่อแต่นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากสองเมนูแล้วเราก็ยังมีเมนูอาหารปักษ์ใต้เช่นอ่าคั่วกลิ้งนะคะแกงไตปลาที่คนทั่วๆไปรู้จัก
อืม
กันนะคะแล้วก็เรายังมีขนมจีนน้ำยาปักษ์ใต้แกงหอยแครงอะไรเป็นอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็จะมีหลากหลายแต่ว่าพอมาถึงปุ๊บคนสั่งเลยคือแกงเหลืองค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ และเมนูแนะนำของทางร้านที่พี่นกได้แนะนำไปที่ตะกี้ก็ได้มาวางอยู่ตรงหน้าบุ้งกี่แล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า ว่ารสชาติจะอร่อยหรือเปล่า อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอยากทราบกันไหมล่ะคะว่าอาหารอร่อยๆแบบนี้เนี่ยเขามีขั้นตอนการทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ